ฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่งให้ช่องด้วยนะคะ
ดู สภาพนะครับ หลับพอยเลยถึงแล้วครับอะนะ
นะถึงแล้วลูก
ถึงที่พักแล้ว
ถึงที่พัก พอดอยผาฮี ทุกคน
ตอนนี้ถึงที่พักแล้วนะครับ
ตื่นทุกคน
คือวันนี้เรามาพักที่ดอยผา
คืนแรก
คืนที่หนึ่งมาพักที่ดอยผาฮี้ ชื่อรีสอร์ทก็คือผาฮี้วัลเล่
วันเล่
นะครับ ดูสภาพ เพลียจัด
อ่ะ
ชี้ตื่นยังชี้ตื่นแล้ว
ชิตื่นแล้วนี่ชิตื่นแล้ว
โอ้โหยังงงอยู่โอเคเดี๋ยวเราไป
เรื่องเที่ยวขอยบอกอาชีสู้ตาย เข้ารีสอร์ทกัน
รีสอร์ทกันเลยดีกว่า ไป
ไปดูในบรรยากาศในรีสอร์ทกัน
เดี๋ยวปลุกโคนะก่อน
อ่ะนะ ถึงแล้วลูก
ถึงแล้วถึงแล้วเร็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 ว
เร็ว
ไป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  โอเคโอเคไปครับไปกันไปรีสอร์ทกันครับที่พักของเราวันนี้ผาฮี้วัลเล่นะครับ
ผมทำหนูเจ็บ
คืนนี้จะนอนที่นี่ครับผม โอเคถึงแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในเลย ทางไปห้องพักนะครับ ต้นไม้เยอะเลย นี่ภายนอกจะเป็นแบบนี้นะครับ มุงหลังคา เหมือนจะเป็นใบจากนะ เราก็มาถึงแล้วนะครับห้องพัก เดี๋ยวเข้ามาดูห้องพักข้างในนะครับ นี่ จะมีชั้น2ด้วย
ทุกคนขึ้นมาวันนี้เร็ว
โอเคขึ้นไปครับ นี่นะครับ
ทุกคนหนูพูดว่า
นี่ มีเตียงนอนนอนได้2ท่าน แล้วนอนเล่นเกมสบายใจ เดินออกไปนะระเบียง ก็จะเจอวิว180องศา นี่เดี๋ยวผมค่อยๆจะแพนกล้องให้ดูนะครับ วิวดีมากครับผม มีเก้าอี้นั่ง แล้วก็ตรงระเบียงก็จะ มีที่นั่งอีกที่หนึ่งมีหน้าต่าง ข้างชั้นสองก็มีหน้าต่างโผล่ ออกมาได้ พาไปดูห้องน้ำนะครับ
ทุกคน ขึ้นมาข้างบนเร็ว
นี่
ทุกคนมานี่
ห้องน้ำก็
มานี่
ปกติครับตามสไตล์ของโฮมสเตย์ก็จะ ประมาณนี้
ทุกคนดูตรงนี้สิ
นี่ คร่าวๆ ไปชี้พาไปดูชั้นสองหน่อยเร็ว
ฉันจะมีของขวัญมาให้
ไปดูชั้นสองหน่อย
แล้วมันจะมีเตียงนอนที่มันเป็นของขวัญ
จริงเหรอ เดินดีๆนะ
ขึ้นมาแล้ว
ลงมา
แทนแทนแทน
โอ้แทนแทนแทน
นอนได้สอง
นอนได้สองคนเหมือนกันนะชั้นสองเนี่ย โอ้มีเสื่อมีพัดลม
มีหมอนที่มันเป็นสี่เหลี่ยม
นี่ตรงนี้ปิกนิกได้คนหนึ่ง
มีหมอนที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเอาไว้สไลเดอร์
<laughs> นี่หน้าต่างชั้นสอง
มันจะสไลเดอร์แล้ว
โอ้หน้าต่างชั้นสองก็วิวดีนะเนี่ย
มีหน้าต่างชั้นหนึ่งหน้าต่าง ว้าว
โอเค
มันมีจุดสไลเดอร์
ไป ลงไปข้างล่างก่อนครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาของอาหาร ของที่นี่มื้อเย็นก็จะเป็น
อาหารพื้นบ้าน
อาหารพื้นเมืองพื้นบ้านของที่นี่ให้ดูตรง
อันนี้จะบอกให้น้ำพริกมะเขือเทศ
น้ำพริกมะเขือเทศ
อ่าต้มจืด
ซุป
ซุ
พี่เบล
ปมันเทศ
เปิดสัญญาณให้หน่อย เปิดสัญญาณ
มันเทศอันนี้ผัดชาปลาดอลลี่ อันนี้
นี่
มี
มีไข่ดาวไส้ทะลัก
ผัดพริกไก่
อ่า
อ๋อเปรี้ยวหวานไก่
ด้วย
ใช่
ไข่ดาวไส้ทะลัก
อันนี้ซี่โครงหมู
ใช่ ผัดกะหล่ำปี
แล้วก็ไข่เจียว
ไข่เจียว
แล้วก็พิเศษก็คือไข่ดาวให้ชิ
ไข่ดาวให้อาทิ แล้วก็
ข้าวเปล่า
ที่นี่เติมหมดแล้วก็เติม
เติมข้าวได้
ได้กับ
วัน
ไข่เจียว
แต่น่าจะกินไม่หมด
โอเคได้เวลาแล้วจัด
ไป กินข้าวกันเถอะ
หิวแล้วโอเคลงมือ
มา
โอเคสวัสดีครับเช้าวันใหม่ มาให้ชมบรรยากาศตอนเช้าของ ดอยผาฮี้นะครับ ตอนนี้เด็กๆยังไม่ตื่น ปาก็เลย มาเก็บบรรยากาศตอนเช้าให้ เพื่อนๆได้ดู นี่นะครับ ร่มรื่น เย็นสบาย มีหมอกจางๆนะครับ ทีนี้เราอยู่บน ผาฮี้วัลเล่ เป็นที่พัก เมื่อคืนนี้นะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆ มีร้านกาแฟ นะสวัสดีครับชี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เราจะไปกินข้าวกัน
Good morning ไปไหน
คุณมานิน ไปกินข้าว
โอเค
ไปทานอาหาร
โอเคได้เวลาอาหารเช้า
ไปฟูด
ฮะ
เบรกฟาสต์
เบรกฟาสต์ไป
ระวังมีตัวนั้นด้วยนะทุกคน นี่มัน มดดำ
ไปเดินขึ้นไปชี้
ระวังด้วยนะยุงเยอะ
นี่โหบรรยากาศ ตรงห้องพักนะครับ ต้นไม้เยอะมาก
อาชีพเราก็มันไม่อยู่
เอาไปเดินขึ้นครับ
ไม่ใช่
อันนะครับนี่จะทำอะไรครับ
ทำกาแฟ
กาแฟดริฟ
ดริป
ดิบกาแฟ
ก่อนอื่นเราต้องใส่กาแฟไปก่อนครับ
ทำไง
ใส่ยังไง
ใส่ไปในถ้วยสีขาว เทเลยไหม
ให้เลย นายขอดูหน่อย
ดูเลยครับหอมมากเลยแม่ชอบ
แต่หนูว่าขมนะ
อันเนี้ย ไม่แม่จะชอบกลิ่นที่กาแฟที่บดไปใหม่ แม่ชอบ
อาปาระวังกล้องหล่นด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวก่อน
ถ้าหล่นลงไปนี่พังเลยนะ
แม่อยาก
อืม
ไม่ได้แค่อันนี้พังนะโทรศัพท์พังด้วย
เนี่ยกลิ่นหอมมากเลยแม่ชอบ
หอมไหม
หอมมาก
ขอดมหน่อย
ขอดมหน่อย
หอม
ขมตาย
เสร็จแล้ว
แล้วจากนั้นเราก็ใส่น้ำร้อน
แม่จะใส่นี่ น้ำร้อน เดี๋ยวแม่จะใส่
เด็กใส่ไม่ได้
ใช่เป็นน้ำร้อนเดี๋ยวมันจะลง
น้องๆห้ามใส่นะครับเพราะมันอาจจะลวกมือได้นะครับ
ครับ
ต้องให้ผู้ใหญ่ทำนะครับต้องให้ผู้ปกครองทำเท่านั้นนะครับ
พร้อมยังนี่
ครับแม่เติมน้ำร้อนละ
นี่ไงมันลงไปแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่เอากล้องลง
แป๊บนึง
มันกลายเป็นสีน้ำตาล นี่ไงอาบาดูข้างบนดูข้างบน
พอน้ำใส่แล้วก็กาแฟก็จะ
ละลาย
ค่อยๆหยดลงข้างล่าง อันนี้เขาเรียกว่าการดริปกาแฟ
อันนี้คือกาน้ำร้อน
มันจะได้กาแฟที่ใส
ใสสะอาด ใสไม่มียิ่งกว่าใครอีกเยอะ
ร้อน
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยวเรามาชิมกัน
ใช่
เติมน้ำอีก
ที่น้ำต้องจับไม่ได้ทำสังฆทาน ไม่ได้นี่ เดี๋ยวค่อยๆให้
ถ้าสั่งกระทะต้องใช้น้ำอะไร
ไม่ใช่ไม่ได้กดน้ำไม่ได้จับ
อันนี้บอกกันอีกทีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ดอยผาฮี้นะครับ อยู่ที่
เรามาพัก ที่นี่ ชี้ลงมาเร็ว
ชื่อผาฮีวัลเล่ใช่
ผาฮี้วัลเล่นะครับรีสอร์ท
เรามาพักที่นี่
แนะนำเลยดีมาก
แนะนำเลยที่นี่สวยมาก
อันนี้คือ EP 3
โอเค หิวข้าวครับ หิวข้าวแล้วเหรอ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ข้าวใกล้เสร็จแล้ว
อยากกินข้าวผัด
ข้าวผัดฮะ
อยากกินข้าวผัด
ข้าวผัดมีข้าวต้ม
อยากกินข้าวต้มจืด หนูว่ากินไข่ดาวใส่ไข่ดาวเหมือนเดิม
เหรอเดี๋ยวปาบอกเขา ไม่รู้จะมีป่ะนะ
อยากได้
เป็นไงรสชาติกาแฟดริป
อยากได้
โอเค ใสใสมาก นี่ถ้าแม่กินหมดแก้วนะหมดเหยือกนี้นะ
ปลาเลยที่ของเขาเนี่ย
แม่คงแบบว่า ตาแข็งอะ ตาแข็งถึงพรุ่งนี้อะ กินคนเดียวเนี่ยดูดิไม่ใช่หรอกแล้วมันต้องกินแบบอุ่นๆไงนี่เล่นกันซะแบบ หายร้อนแล้วไงหายแบบไม่อุ่นแล้วไง
นะครับ อร่อยไหม อาหารเช้าเป็นอะไร เป็น
ยังไม่กินอะไรเลยร้อน
ข้าวต้ม อ๋อร้อน
เอาเป่าให้หน่อย
ได้ข้าวต้ม อาหารเช้าที่นี่จะเป็นข้าวต้มนะครับ
ชี้มาแม่ป้อน อาชีมาแม่ป้อน โอเคไหมคะ มาแม่ป้อน
อาหารเช้าที่นี่นอกจาก ข้าวต้มแล้วก็จะมี
เจ๊
กะหล่ำปีทอดน้ำปลาผัดน้ำปลา
ค่ะ
ใส่นี่ไปไหม
แล้วก็ ไก่
ไก่ทอด
ใส่ไปแล้ว
ไข่
ไข่ต้มคนละฟองนะครับ
ใช่ แล้วได้กาแฟดริปด้วยได้น้ำคนละหนึ่งแก้ว
ก็ที่นี่ก็จะได้เครื่องดื่มเย็น คนที่ไม่ทานกาแฟก็จะได้เครื่องดื่มเย็นคนละ1 แก้ว
ใช่
แล้วก็กาแฟดริป คนที่ทานกาแฟก็คือได้กาแฟดริป1ชุด
ครับ
ลมมันพัดมาตรงเนี้ย
นี่อาชิ
แล้ว
ชี้ได้นมชมพู
ทำไมน้ำแดงโซดาอยู่ที่
เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อนะ
เราจะไป
สะพานไม้ไผ่
สะพานไม้ไผ่
สะพานไม้ไผ่ เดี๋ยวกลับมาเรามากินพิซซ่า
โอเค
นี่อาจารย์ดูมีคนเขียนด้วยเขียนได้ นี่ไง
ไป นี้เราขึ้นรถกระบะ
ใช่ บ๊ายบายน้องไอติม
ไป <laughs>
เอ้ย
อะไร
ชี้ยืนไปชี้ยืนไป
ที่มาหาแม่
ไม่เอา อยากนั่ง
นั่งไม่ได้มันลื่น
ทางชันมาก
เด็กๆจะรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับ
ขับโคตรมันเลยอ่ะ
กับการนั่งรถกระบะในครั้งนี้ เพราะว่า ระหว่างทางหรือทางที่จะไปสะพานไม้ไผ่เนี่ย จะค่อนข้างชัน แล้วก็ ขรุขระ ต้องใช้รถปิกอัพในการเดินทางเท่านั้นนะครับ
โอ้ ลมเย็นดี
ที่นี่จะไม่ให้รถส่วนตัวขับขึ้นไปครับผม เด็กๆก็จะตื่นเต้นและ ชอบกันใหญ่เลย
เราเนี่ยแหละ
ตอนนี้เลยจะตก
ใช่ค่ะ
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่คือสะพานไม้ไผ่ไร่ผาฮี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่เราต้องมา โอเคแล้วก็ อันเนี้ยเราขึ้นมันจะมีรถขึ้นพาเราขึ้นมานะคะ เราไม่ต้องขับรถขึ้นมาเอง คือมีรถ ขับไปกลับเนี่ย แล้วก็รวมค่าเดินดูเนี่ย คนละ60 บาท นะคะ เนี่ย
ยาวประมาณ 300 เมตร
เราจะไป ความยาว300 เมตร
ไป
เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ถ่ายรูปกับลูกก่อน พี่แพรถ่ายรูป อ่ะ นั่งตรงนั้นค่ะ
5 7
เอาน้องด้วยใช่ไหม เอาน้องด้วย เอาไล่
ผู้ชมดู
อ๋อมีร่มแล้วไม่ต้องถือร่มมาไปไปไปเดินไปนำไปเลย
ยิ่งถือร่มยิ่งเหนื่อย
เดินระวังหน่อยนะครับ
ครับ ดูค่ะ ป้ารู้จักคำนี้ไหมยิ่งถือร่มยิ่งเมื่อย
อ๋อ
ยิ่งไม่ถือร่มยิ่งร้อน
อ๋อ จะอะไรดีล่ะ ถือหรือไม่ถือดี
นี่ไงสะพานไม้แต่มีร่มกันไม้ไผ่นี่เขาเรียกว่ากันเหรอทำไมแดดยังมาได้
ไม่ถือ นะคะ
เดินดีๆระวังไม้ไผ่มันหัก
ที่เรียกสะพานไม้ไผ่ก็เพราะว่าพื้นเนี่ยเป็นไม้ไผ่ เดินก็จะยวบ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 หน่อย
มีร่ม
มีร่มข้างบน
นี่
รอด้วยครับ
นี่ไม่เอาร่มมากันแดดเลยทำมันเหมือนรถไฟไหม เอาบ้าทำให้หน่อย
นี่ไง
เอาคิดต้องอยู่ข้างหน้าก่อน
ไปเดินไปครับ
จับ เอาไปเลยมันสูงมันสูงมัน
นี่ก็จะเป็นวิวรอบๆ ตรงสะพานไม้ไผ่นะครับ โอ้นี่จะเป็นทางขึ้นเนิน ขึ้นเนินโอ้ยชี้เดินไหวไหม
ชันมาก
ทางมันชันนิดนึงนะ เดินไปลูกเดินไปครับไปไหม เหนื่อยเหรอ
รอแม่ก่อน
อ๋อรอแม่ ไปเลยลูก
เอาแม่เลยแล้ว แล้ว บ้านะ
นี่เราก็ขึ้นมา ข้างบนสุดของสะพานแล้วครับ
ว้าว
เขาจะเขียนว่าหอคอยรอรักไม้ไผ่
แม่ แม่ โอ้สะดุด
นะไม่เอาไงแม่บอกไม่ให้นอน
แค่หนูเดิน
มาต่อเรื่องอะไร
ชี้ระวังครับ
มาเร็ว
ขอนั่งครับพื้นหน่อยขอนั่งข้างบนได้ไหม
มา นั่งมา ไม่ได้นั่งแค่ได้ตรงนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นโหวิวแบบ
เฮ้ยแม่หน่อย
ล่องภูเขาพอดี
ท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวเราดูตรงนี้เสร็จเราจะลงไปตรงนู้นนะครับ
เรามาถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
ตรงนั้น
ครับ
อ่ะให้พี่แพรถ่ายให้ เร็ว เอาไหมคะ
อะไร อะไรอ่ะ
มา เห็นไหม
มืดมืด
มัน
ลงประเทศไทย สองสาม
ซีนั่งเอามาทำอะไรเนี่ย นั่งทำอะไร
น้องควายนั่งสมาธิ
อ๋อ นั่งสมาธิ ข้างบนภูเขาเนี่ยนะ อ่ะ นั่งสมาธิ
นั่งด้วย
โอ้โห นั่งสมาธิอย่างนี้เหรอ อ่ะ นั่งบนนี้เลยเหรอโอ้ย เฮ้ย นั่งไปเลยนะ ท่องท่องท่องด้วย
นะนั่งดี
นะโมตัสสะ
ไม่นะเนาะอิติมิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ไปเร็วไม่มีคนถ่ายรูป เร็วถ่ายรูป
ท่านผู้ชมดูตรงนี้ดิ ห้ามทิ้งขยะบนลงน้ำนะครับ
ครับ มันจะสกปรกนะ
ใช่
ไป
เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างเลยดีกว่า
เดินระวังนะชิ
ข้างล่างตรงนี้ก็จะมีเสาธง
ครับ โอ้โหมีเสา
ธงชาติไทย หรือเราเรียกกันว่าธงสามสี ธงสามสี
ครับ
ส่ง ธง
ไปทิ้งนะคะไว้เราจะไปติด
ไม่ต้องค่ะลูก
มา มา
เขาขึ้นน้ำครับ หาน้ำครับ ขอคุณผู้ชมลงมาเลย ไหนไฟช็อต
ตอนนี้เราก็ลง เดินวนมาครบรอบแล้ว ถึงจุดสิ้นสุดแล้วครับ แป๊บเดียวถ้าใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างบนที่ขึ้นไป ที่เมื่อกี้ที่เราไปถ่ายรูปข้างบนจุดสูงสุด ตรงนี้ก็จะมีแคมป์ให้ กางเต็นท์แล้วก็มีรีสอร์ท ให้เข้าพักด้วยนะครับ นี่ครับ กางเต็นท์ตรงนี้ โอเค จาก สะพานไม้ไผ่แล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ไปที่อื่นต่อนะครับผม เดี๋ยวไปเช็คเอาท์ ที่ผาฮี้วัลเล่ย์ก่อน แล้วก็เดินทางต่อไปที่อื่นนะครับ ไป